ตอนนี้เรากำลังจะไป ชมภาพเขียนสีโบราณ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เกิน 1,000 ปีไปแล้วแต่ไม่รู้เท่าไหร่ ไป เรามาถึงกลุ่มที่หนึ่งแล้วครับ
ตรงนี้เหรอ
โอ้โห
ไหน ไหน
นี่ไง
ไหนพ่อ
นี่ก็ใช่
ไหน
แต่ว่ามันจะเจือจางมาก เนี่ย โอ้เส้นทางสวยมาก น่าจะเป็นทางเดินของคนสมัยโบราณนะ เพราะคนโบราณสมัยก่อนยุคประวัติศาสตร์ยุคหินน่ะ เขาจะไม่สร้างบ้านเรือนลูก เขาจะอาศัยอยู่ตามซอกหินน่ะ ที่มีชะง่อนหินเป็นหลังคาแบบเนี้ย
แบบนี้เหรอ
ใช่ เนี่ยคนโบราณ
ก็อันนี้คนโบราณเขาทำ
ไม่ใช่คนโบราณลูกอันนี้เด็กดื้อ เด็กดื้อมันทำ
ลอยได้
หินลอยได้เหรอ
เออ จริงๆมันมีใยแมงมุมด้วย
อ๋อ
มันมีใยแมงมุมมันก็เลยดูเหมือนลอย พ่อก็งงใช่ไหม
อืมงง งงในงง
พ่อเห็นว่าหินมันลอยได้ใช่ไหม
ใช่ โอ้ตรงนี้รอด อุโมงค์ต้นไม้ลูก บรรยากาศดีมากเลยตรงเนี้ย ฮะ